มังกรซ่อนรักตอนที่สามสิบสอง เซี่ยอินไม่ตอบทั้งยังไม่ปล่อยมือใบหน้างามแทบจมอยู่ในความมืดมีเพียงดวงตา ที่กระทบแสงเป็นประกายแวววาวเหมือนคมโลหะเย็นเฉียบ ซานเชาบิดไหล่หนีแต่ก็ไม่สำเร็จมือของอีกฝ่ายเหมือนกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วเขาต้องสาวเท้าไปข้างหน้าถึงสามารถ ดึงไหล่ตัวเองออกมาจากมือข้างนั้นเด็กหนุ่มเดินต่ออีกสองก้าวและหันกลับไปมองขยับปากคล้ายจะพูดอะไรบางอย่างทว่าอกว่างสะท้อนขึ้นลงอยู่สักพักก็ยังเค้นเสียงไม่ได้มีเพียงเพลิงโทสะร้อนเร่าจุกแน่นอยู่กลางอกจะกลืนก็กลืนไม่เข้า จะคายก็คายไม่ออกนางเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเองนะเด็กหนุ่มพยายามบังคับไม่ให้ความผิดหวังสะท้อนออกมาทางวาจามากเกินไปนัก แต่น้ำเสียงแหบพร่าก็ยังฟ้องความรู้สึกที่แท้จริงออกมาอย่างโจ่งแจ้งเขาอยากได้ยินคำอธิบายจากเซี่ยอินสักคำต่อให้เป็นคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นเลยสักนิดก็ยังดีทว่าเซี่ยอินไม่ยอมพูดอะไรไม่แม้แต่จะขยับเอาแต่ยืนเงียบอยู่อย่างนั้น ซานเชาหลับตาแน่นเสียงแว่วๆลอยมาตามลมอีกคำรบแม้จะเบาวิวแต่เป็นเสมือนตะขอเหล็กแหลมที่เกี่ยวกระซากหูเนื้อหัวใจออกไป เขาส่ายหน้าสูดหายใจเข้าลึกแล้วหมุนตัวพุ่งทะยานไปยังมุมเรือนแถวของข้ารับใช้อย่างไม่กล้าลังเลไปมากกว่านี้ ด้านหลังเขาเซี่ยอินค่อยๆลดมือลงไปที่เอวชักกระบี่ไทอาออกมาดังชึ่ง ซานเชาเคลื่อนไหวอย่างปราดเปรียวว่องไวเพียงพริบตาก็มาถึงหน้าประตูเรือนและยกเท้าถีบโครมโดยแรงความเคลื่อนไหวภายในห้องหยุดชะงักลงโดยสิ้นเชิงแทบจะพร้อมกับที่เสียงเฮ่อหลันหมิงจือดังขึ้นอย่างตื่นตระหนกนั่นใครอ่ะ เผยจือหลิวปล่อยโฮอย่างสุดกลั้นช่วยด้วยช่วยข้าด้วยซานเชาปรีไปคว้าตัวหลานชายอู่ฮงเฮาขึ้นมาประเคนกำปั้นใส่หน้าอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลงตุบตับตุบตับตุบตับ แม้จะกำลังโกรธจัดเขายังพอมีสติยั้งแรงไว้บ้างไม่อย่างนั้นสมองคงถูกต่อยคงได้กระฉูดออกมาทางรูหูไปแล้วแต่เพียง แค่นี้ก็หนักหน่วงเกินกว่าคุณชายผู้สูงศักดิ์อย่างเฮลันมิงจือจะรับไว้เจ้าตัวล้มโครมลงไปกับพื้นหน้ามืดหูอื้อจนได้ยินแต่เสียงวิ่งวิ่งพอตั้งสติได้ก็รับรู้ว่าเลือดกลบปากจนคาวปราแล้วถมเศษฟันกลิ้งซี่ออกมาหน้าไหนบังอาจเจ้าเองหรือ ซานเชาหันไปดึงเผยจือหลิวให้ลุกขึ้นแม่นางน้อยกำลังร้องไห้หัวหูกระเซิงอย่างเสียขวัญ แยกคนดีกับคนร้ายไม่ออกจึงกรีดร้องพลางทุบตีเขาอุตุชานเชาให้ได้จากทางหางตาว่านางยังพอเหลือเสื้อผ้าปกปิดร่าง จากที่หายใจไม่ทั่วท้องมาตลอดค่อยโล่งอกขึ้นมากึ่งหนึ่งและถอดเสื้อคลุมเอวออกมาห่มร่างนางพลางเปล่าบอกกล่าวว่าไม่ต้องกลัวอย่าร้องไห้ข้าเองเผยจิหลิวสั่นพับๆไปทั้งตัวเมื่อมองผ่านม่านน้ำตาจนพอจะเห็นภาพมัวๆว่าคนตรงหน้าเป็นใครก็ปล่อยโฮดังลั่นพร้อมโผล่เข้ามาหาช่วยด้วยช่วยข้าด้วยพี่ซานพี่ชานช่วยข้าด้วย ไม่มีอะไรแล้วนะไม่ต้องกลัวซานชาวปล่อยโยงลวกๆและจุดแขนนางขึ้นมาเพื่อพาออกจากห้องแต่แม่นางน้อยที่กำลังตื่นกลัวสุดขีดไหนเลยจะยืนไหวด้วยอารามรีบร้อนชานชาวยังอุ้มนางขึ้นมาด้วยมือข้างเดียวพอหันหลังออกเดินก็เห็นเหอหลันหมิงจือที่หูตาแดงก่ำกำลังยันตัวขึ้นจากพื้นเพลิงโทสะที่พอจะสงบลงบ้างแล้วเลยพุ่งพล่านขึ้นมาถึงคอหอยอีกครั้งเขาเหลือบไปเห็นป้านชาวางอยู่บนโต๊ะกลมข้างเตียงจึงเอื้อมมือไปบีบแน่น ด้วยแรงฝ่ามือระดับซานชาวพริบตาเดียวเสียงกรึบป้านชาแตกคามือเป็นสองเสียงรอยแตกเรียบสนิทเขาเยินครึ่งหนึ่งทิ้งกำอีกครึ่งที่เหลือเอาไว้ในให้เงี้ยงแหลมคมโผล่ออกมาพลางก้าวโพดเข้าไปหาเฮอหลันหมิงจือเจ้าจะทำอะไรคนที่ยักแย่ยักยันอยู่นานกว่าจะเกาะผนังพยุงตัวขึ้นมายืนเต็มเท้า ได้ถามอย่างอับอายแกมเดือดดาล ถามอย่างอับอายแกมเดือดดาลไอ้คนแซ่เซี่ยไม่ได้บอกเจ้าหรือว่าข้าเป็นใครซานเชาใช้กำปั้นตะบันหน้าอีกฝ่ายเต็มรักเสียงเนื้อกระทบเนื้อดังลั่นแค่ฟังยังหนาววูบถึงช่องท้องเฮอหลันหมิงจือถูกต่อยจนล้มกลมลงไปอีกครั้ง เผยเจหลิวหวีดร้องเสียงหลงพางดิ้นแรงด้วยความตระหนกซานเชาอุ้มนางไว้มั่นคงปลอบโยนพลางเงื้อเท้ากระทืบเข้าที่ท้องเหอหลันหมิงจือแบบไม่ออมแรงสีหน้าจะยังเย็นเยียบหากแต่หัวอกร้อนเร่าด้วยเปลวเพลิงแห่งความโกรธเกรี้ยวและพุ่งพล่านไร้ทางระบายทำเอาคานอัดอั้นเจียนครั่งไม่รู้เหมือนกันว่าเปลวเพลิงนี้มาจากไหนเป็นเพราะเห็นสภาพน่าเวทนาของแม่นางน้อยหรือ เห็นพฤติกรรมต่ำช้ายิ่งกว่าสัตว์ของเหอหลันหมิงจือหรือเป็นเพราะความผิดหวังและความเดือดดาลใครอีกคนที่กร่อนเข้ามาในหัวใจยิ่งกว่านั้นเดรัจฉานซานชาวหลุบตามองใบหน้าบวมแดงของร่างบนพื้นตอบคำถามกรุอย่างเย็นชาและกามเศษป้านชาจ้วงแทงลงไปเขาไม่ได้หมายแทงให้ถึงแก่ชีวิตแค่ตั้งใจทำลายเส้นตายตรงบั้นเอวอีกฝ่ายคนฝึกยุทธรู้จักจุดชีพจรในเส้นลมปราณต่างๆในร่างกายเป็นอย่างดีเขาเพียงแทงให้ถูกที่เฮอหลันมิงจือก็จะกลายเป็นชายไร้สมรรถภาพทางเพศเที่ยวไปทำร้ายผู้หญิงดีๆที่ไหนไม่ได้อีกเลยเรียกว่าเป็นโทษทัณฑ์อันสาสมกับความเลวทรามของเจ้าตัวแต่เฮอหลันมิงจือได้ใจเด็ดอย่างซานชาวคิดผู้ชายที่เอาแต่หมกมุ่นกับกามราคะมักกีกราดพอเห็นเงื้อกระเบื้องคมกริบจ้วงลงมาก้อนนึกว่าซานชาวหมายจะเอาชีวิตตนจะได้แหกปากตะโกนลั่นหยุดนะเจ้าข้าข้าไม่ได้อยากเรื่องบานปลายอย่าโตจนคนอื่นรู้จักกันหมดหรือซานชาวชะงัก พระเจ้าข้าข้าคิดว่าจะปิดเรื่องนี้ไว้ได้ตอนนี้จักรพรรดิกับฮองเฮาทรงโปรดปรานเจ้าก็จริง แต่หากเรื่องแดงขึ้นมาเจ้ามีแต่จะถูกประหารยกตระกูลเท่านั้น ชานเชาหัวเราะความเหยียดหยันจะท้อนออกมาทางสายตาอย่างไม่คิดจะปกปิดข้าไม่มีพ่อแม่มีใครจะให้ประหารยกตระกูลหรอก อยากฆ่าก็ฆ่าเลย อยากมากฆ่าก็แค่ อย่างมากแค่กับโม่เป่ยไปขี่ม้าล่าสัตว์ แผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลคนอย่างเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น ส่วนความเพ้อฝันอันสวยหรูยังตัดใจทิ้งไปไม่ได้เสียทีนับจากคืนนี้ไปเขาควรจะตาสว่างได้แล้ว ความรวดร้าวทำให้หัวใจเจ็บระบมไปทั้งดวงถูกสะกดไว้อย่างเด็ดเดี่ยวเขากดเขากดเท้าเหยียบร่างเฮอร์แลนด์มิงจือให้หนักขึ้นอีกฝ่ายรีบส่งเสียงกระท่อนกระแท่นทันทีแต่เจ้ามันแน่ เจ้าไม่กลัวใครจะรู้นะ แต่นางเด็กนี่นะนางเด็กแซ่เผยคนนี้ไม่กลัวคนอื่นรู้เหมือนกันหรือชาญชาวพงะเผยจือหลิวที่กำลังร้องไห้อย่างสีควันคนนี้อึ้งไปอย่างตกตะลึงถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป ก็เท่ากับว่าเจ้านั่นแหละที่ทำลายชื่อเสียงนางไม่ต้องรอจากพัดตายสวนหรอกรับรองว่าเมื่อถึงตอนนั้นตระกูลเผยได้ยื่นผ้าขาวให้นางไปผูกคอตายเองแล้วอย่างดีที่สุดก็ส่งเข้าไปอยู่ในวัด <laughs> ต้องสวดมนต์บูชาพระพุทธองค์ถือศีลกินเจไปตลอดชีวิต ทีนี้ดูซิว่าตระกูลเผยจะซาบซึ้งในน้ำใจเจ้าหรือจะแค้นเจ้าจนอยากจะฆ่าให้ตายกันแน่ดวงตาจำกราวหยาดน้ำเผยจือเหลียวเบิกโพรงใบหน้าเนียนซีดเผือดจนเป็นสีเขียวความรู้สึกที่ตอนที่ได้เห็นศพผู้หญิงไม่เกรียมในห้องโถงคฤหาสน์ ห้องโถงหมู่ตึกล้อมกระบี่หวนกลับมาทำร้ายทัก ชานชาวอีกครั้ง จากเจียงหนานมาวังหลวงจากยุทธภพมาราชสำนักคนอ่อนแอบนโลกนี้มีแต่ต้องตกเป็นเป้าต้องกลายเป็นเหยื่อ โดยที่ปกป้องตัวเองไม่ได้เลย เขามองเผยจือหลิวริมฝีปากของแม่นางน้อยสั่นระริกเนื้อตัวเย็นเฉียบแข็งทื่อประดุจน้ำแข็งนางเองก็ค่อยๆหันมามองเขาเช่นกัน หากจะเปรียบแววตาของนางในเวลานี้ให้เห็นภาพเป็นรูปธรรมคงเป็นอะไรอื่นไม่ได้นอกจากมือของคนใกล้จมน้ำที่พยายามคว้าเกาะขอนไม้สุดชีวิต ชานเชายกเท้าออกจากร่างเฮอหลันมิงจือและถอยหลังไปครึ่งก้าวคนบนพื้นถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ร้างร่างทั้งร่างชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อพอกำลังจะรวบรวมเรี่ยวแรงยันตัวลุกขึ้นมากระเสียงชานเชาขู่เสียงเย็นถ้าเรื่องเกิดขึ้นในวันนี้แพร่งพรายออกไปแม้แต่คำเดียวเฮอหลันมิงจือยังไม่ทันทำปากเก่งฝ่ายตรงข้ามประชูมือขึ้นแล้วกำมือจากนั้นเสียงกรอบกระดังขึ้นเบาๆเมื่อแบมือออกมาอีกครั้งเศษกระเบื้องเมื่อครู่กลายเป็นกองผงสีขาวไปแล้วในตาของเฮอหลันมิงจือหดเกรงขณะชาชาวเอ่ยเสียงเครียดเหมือนนี่จะเป็นจุดจบของเจ้า ณ มุมลับตาคนเขตพระราชฐานชั้นใน เงาไม้โยกไหวในความมืดส่งเสียงกระทบกันดังแซกๆราวกับงูเลื้อยผ่าน กระบี่ไทอาถูกชักออกจากฝักช้าๆ เสียงโลหะเสียดสีกันดังเนิบนาน เซี่ยอินหรี่ตาลงขนตายาวเป็นแพทาบเงาหนาทึบเห็นแต่เพียงดวงตาโชนแสงวาวโรจน์ยิ่งก้อนเมฆสีทึมเคลื่อนคล้อยบดบังดวงจันทร์มากขึ้นเท่าไรประกายแสงในดวงตายิ่งคมกล้ามากขึ้นเท่านั้น อินไข่หยางเขาเอ่ยออกมาทีละพยางค์เบาๆ เสียงฝีเท้าแผ่วๆดังขึ้นกลางแมกไม้พฤกษาใกล้เข้ามาทุกขณะจันร่างหนึ่งกดขึ้นบนยอดไม้ห่างออกไปไม่ไกลนัก ร่างนั้นเหมือนเดินย่ำอากาศเข้ามาทีละก้าวคนไม่รู้เห็นเข้าอาจนึกว่าเทพชั้นสูงจากสวรรค์ลงมาโปรด แต่เซี่ยอินตระหนักดีว่าอีกฝ่ายทำเช่นนี้ได้เพราะฝึกวิชาไต่บันไดเมฆจนบรรลุมาถึงขั้นสุดยอด แม้จะได้ชื่อว่าเป็นวิชาตัวเบาที่เลิศล้ำที่สุดในรอบร้อยปีของยุทธภพแต่โดยมากกลับนำมาใช้ในทาง ลูกศิษย์ที่ดีควรต้องแทนที่เจ้าได้ แต่เจ้านี่กลับขอความช่วยเหลือจากลูกศิษย์เสียอย่างนั้น ผู้มาใหม่หยุดยืนบนยอดไม้มองลงมาที่ที่เขาพลางส่ายหน้ายิ้มยิ้ม มังกรเร้นฟ้าเจ้าผิดพลาดไปมากจริงๆ ทำเป็นสำแดงอิทธิฤทธิ์เสี่ยอินเหน็บเบาเบาอินขยางสวมหน้ากากสีเงินแบบเดียวกับเสี่ยอินไม่ผิดเพี้ยนจึงมองใบหน้าที่แท้จริงไม่ถนัดตารู้แต่ว่าโครงหน้าครึ่งล่างคมชัดบึกบึนกว่ากันมาก เจ้าตัวยืนอยู่กิ่งไม้ที่สูงที่สุดเป็นกิ่งเรียวบางเท่านิ้วก้อยซ้ำส่วนปลายยังงอเล็กน้อยมองเพลินๆแทบจะเหมือนยืนกลางอากาศ เสื้อคลุมสีดำที่สวมอยู่สะบัดพริ้วตามแรงลมดูคล้ายอินทรีสยายปีกบินกลางเวหา เสี่ยอินถือกระบี่ยืนอยู่ข้างล่างยกมือข้างหนึ่งเกี่ยวปลายผมที่ถูกลมพัด ไปเหน็บไว้หลังหู ใบหน้าด้านข้างที่ตกอยู่ใต้เงามืดเย็นชาและซีดขาวราวกับสลักสลาวขึ้นจากน้ำแข็งมีเพียงประกายแสงที่โชนวาบอยู่ในดวงตาเท่านั้นที่เป็นสีเหลือบเขียว ทั้งสองประจันหน้ากันห่างๆเสี่ยอินกำชับด้ามกระบี่แน่นกว่าเก่าขณะอินขยางเอ่ยเรียบเรื่อยอย่างสบายอารมณ์ พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะเสี่ยอินถ้าไม่สำแดงอิทธิฤทธิ์มีหรือที่ความศักดิ์สิทธิ์ของสี่เผ่าเทวะจะคงอยู่มาจนปัจจุบัน มีหรือที่เจ้ากับข้าจะได้ยืนอยู่ตรงนี้เสียงพูดไม่ดังแต่ยังได้ซ้ำยังทุ่มลึกอยู่ในคอแต่คนฟังกลับได้ยินกระจ่างชัดในทุกพยางค์รวมกับเจ้าตัวมาพูดอยู่ใกล้ใกล้เสี่ยอินไม่ยอมถกประเด็นนี้กับอีกฝ่ายกลับถามขึ้นขณะจ้องเขม็ง สำนักอันเหมินไปจากเมืองหลวงหลายปีแล้วเวลานี้ทรงอิทธิพลในยุทธภพราวกับเป็นอาทิตย์เที่ยงวันทำไมอยู่ๆถึงได้กลับมาอีกละอินคายางเหยียดยิ้มครู่เจ้าว่าอย่างไรนะทำไมอยู่ๆถึงได้ก่อนหน้านั้นทรงอิทธิพลในยุทธภพราวกับอาทิตย์เที่ยงวันก็นั่นในสิในเมื่อเป็นหนึ่งในยุทธภพได้แล้วลำดับต่อไปก็ต้องหวนคืนราชสำนักเป็นธรรมดาไม่อย่างนั้นจะให้ดักดานอยู่กับพวกชาวยุทธถอยเถื่อนตลอดไปหรืออย่างไรเล่า เซี่ยอินหน้าเปลี่ยนสีไปเล็กน้อยขณะที่อินไคหยางยังดูสบายสบายราวกับว่าเมื่อครู่เพียงแค่พูดคุยรำลึกอดีตกันกระทั่งเรียวปากที่อยากยิ้มบางๆก็ยังอยู่ในองศาเดิม ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้นพรรคเทพปีศาจยังไม่ได้เป็นเจ้ายุทธภพเสียหน่อยเซี่ยอินเอ่ยออกมาหลังจากนิ่งเงียบไปสักพักบูตึงเศร้าหลินหัวซานคงถง สำนักใหญ่เรื่องชื่อเหล่านี้กระจายตัวทั่วแผ่นดินต่อให้พวกเจ้าจัดการจนประมุขผู้ผู้เฒ่าหมู่ตึกล้อมกระบี่ตายไปคนชาวยุทธถอยเถื่อนเหล่านั้นก็ยังจะเลือกผู้นำบุริมคนใหม่อยู่ดี อินขยางถามแทรกขึ้นราวกับคิดว่าคำพูดของเขาน่าสนใจอย่างล้นเหลือนะล้นเหลือเจ้าว่าทำไมข้าถึงต้องมาด้วยตัวเองกันล่ะ เซี่ยอินถอยหลังไปครึ่งก้าวแทบจะพร้อมกับอินขยางยกเท้าออกจากปลายกิ่งไม้ร่างทั้งร่างเหมือนลอยค้างอยู่กลางอากาศครู่หนึ่งก่อนจะหายวับไป พริบตาต่อมาฝ่ายนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเซี่ยอินเอื้อมมือมากดหน้าอกเขาได้ไอเย็นจัดราวกับน้ำแข็งไหลบ่าเข้ามาในจุดชีพจรสำคัญบริเวณหน้าอกเลือดขาวพร่าทะลักขึ้นมาถึงลำคอแต่เซี่ยอินกลืนกลับลงไปพร้อมพาร่างทะยานถอยหลังทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาเพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นจังหวะที่พระนี้ออกมากระบี่ไทอาในมือแทงเสยขึ้นไปจากมุมที่แนบเนียนและแยบยลยิ่งจะบอกว่าเป็นชั้นเชิงการใช้กระบี่ขั้นสุดยอดก็ไม่เกินจริงแต่อย่างใดแต่ว่าอินขยางเหมือนมีตาอยู่ทั่วร่างจึงสามารถเอี้ยวตัวหนีได้อย่างง่ายดายเจ้าสำนักอันเหมือนชักดาบในพริบตาต่อมาไอดำไร้รูปร่างทะลักพรูพร้อมกับที่ดาบหลุดจากฝักแล้วกระทบกองกระบี่ไทอาจ้วงเฉียงขึ้นมาจากด้านล่างดังกริ้งสะเก็ดไฟวาบขึ้นจากคมอาวุธที่เสียดสีกันส่องสะท้อนดวงตาของทั้งคู่พร้อมกันเซี่ยอินพลิกข้อมือดึงอาวุธกลับทว่ากระบี่ไทอาถูกดาบโลหะเล่มยาวงัดไว้แน่น ทั้งสองจึงลอยตัวประจันหน้ากันไปตามเขตพระราชฐานชั้นในระยะห่างราวครึ่งจังตลอดทาง ท่ามกลางความมืดเนินเขาจำลองต้นไม้ศาลาตึกราม แล่นสวนผ่านข้างตัวเซี่ยอินขึ้นไปในทิศทางตรงข้ามวิชาตบาริที่มีถูกปล่อยออกมาจนเกือบถึงที่สุดยิ่งร่างกายระยันฉิวขึ้นเท่าไหร่ ประกายสีเขียวเรืองในดวงตาก็ยิ่งจัดจ้าขึ้นเท่านั้น ตอนรับมือกับจิงหลิงในหมู่ตึกล้อมกระบี่เจ้าก็ได้เปิดผนึกไปทีแล้ว อินขยางกล่าวยิ้มยิ้มอยากตายหรือถึงคิดจะเปิดซ้ำอีกครั้ง ดวงหางตาเสี่ยอินกระดกขึ้นเมื่อสัมผัสได้ว่ากระแสลมด้านหลังพลันเปลี่ยนทิศเนื่องจากไม้ใหญ่ไม้อย่างสูงสีฟ้าต้นหนึ่งยืนตระหง่านขวางทางเขาพอดิบพอดีจะหลบก็หลบไม่ทันเสียแล้ว พร้อมกันนั้นความเปลี่ยนแปลงได้อุบัติขึ้นบนผิวเนื้อทุร่างที่โผล่พ้นร่มผ้าอินคายยางลวดลายเรืองแสงสีขาว แผ่ขยายจากข้างหลังมาข้างหน้าไล่ตามเรียวเรียงแต่ลำคอขึ้นไปข้างแก้มจากต้นแขนลงมาตามข้อนิ้วที่ถือดาบซ้ำยังแผ่ไปตามใบโลหะของอาวุธ เสี่ยอินเค้นเสียงลอดไรฟันทีละคำเต่างูดำ สัตว์เทวะประจำทิศเหนือตามคติความเชื่อจีนธาตุน้ำสัตว์เทวะประจำทิศอื่นๆได้แก่ มังกรเขียวทิศตะวันออก ธาตุไม้ หงส์แดง ทิศใต้เป็นธาตุไฟเสือขาวทิศตะวันตกธาตุทองเต่างูดำเป็นสัตว์ในตำนานมีลักษณะร่วมกันของเต่าและงูโดยหัวและกระดองขาเป็นเต่าหัวและลำตัวแบบงูจะโผล่มาทางด้านท้ายกระดองบ้างก็ใช้ลักษณะเป็นรูปงูขดพันอยู่บนกระดองเต่า เสี่ยอินเค้นเสียงลอดไรฟันทีละคำเต่างูดำอินขยางคลี่ยิ้มพร้อมตวัดข้อมือดาบเล่มใหญ่ที่บรรจุพลังมหาศาลจากการเปิดผนึกสัตว์เทวะทรงอานุภาพไร้เทียมทานกดกระบี่ไทอาให้ต่ำลงทีละนิ้วจากนั้นในจังหวะที่แผ่นหลังของเสี่ยอินจวนเจียนจะกระแทกกับต้นไม้อย่างไร้ทางเลือกอินขยางก็เอื้อมมือที่ถูกปกคลุมด้วยลวดลายเต่างูดำออกมาทาบลงบนอกซ้ายของเขาเบาๆคล้ายไม่ตั้งใจจะออกแรงบึบ ความจริงไม่เสียงใดทั้งสิ้นแต่หูเสี่ยอินเหมือนได้ยินอวัยวะต่างๆภายในกายระเบิดพร้อมกันกระดูกเอ็นเส้นเลือดขาดสะบั้นเป็นท่อนๆก่อนที่โลกทั้งใบจะสงัดเงียบหลังเสียงกัมปนาทนั้นร่างของเขาจมหายเข้าไปในลำต้นไม้ครึ่งหนึ่งรอยแตกลายงาขยายออกไปตามเปลือกไม้อย่างรวดเร็วโดยมีเขาเป็นจุดศูนย์กลางหลังจากนั้นไม้ใหญ่ทั้งต้นก็สะเทือนถึงกึ่ง สะเทือนกึ่งขึ้นมาจากโคนก้อนเลือดที่เสี่ยอินฝืนกลืนไว้ในตอนแรกกากพุ่งออกมาในเวลานี้พรวด เลือดสดๆสาดกระเซ็นอินขยางก้มหน้าลงอย่างตะลึงงันแขนซ้ายของเสี่ยอินห้อยปวกเปียกอยู่ข้างลำตัวทว่ามือกำฝักกระบี่หักครึ่งโชค กระบี่หัก ทว่ามือกำฝักกระบี่หักเออทว่ามือกำฝักกระบี่หักครึ่ง โชค ครึ่งโชคเลือดหักไม่ใช่ทว่ามือกำฝักกระบี่หักครึ่งโชคเลือดเอาไว้เงี่ยงแหลมของรอยหักเพิ่งถูกกระชากออกจากชายโครงอินขยางเมื่อครู่ ในจังหวะจวน แจเซี่ยอินใช้กำลังภายในเฮือกสุดท้ายสะเทือนฝักที่ทำจากทองคำขาวของกระบี่ไคอาให้แตกและจ้วงแทงคู่ต่อสู้แคกแคก อินขยางเอามือกุมแผลมืออีกข้างปาดเลือดออกจากมุมปากจากนั้นกล่าวยิ้มยิ้มสมกับที่ข้าสั่งสอนมาเองกับมือเยี่ยมยอดมากยังจำวิชาในอดีตได้บ้างสินะลวดลายบนผิวหด ถอยกลับไปหาแผ่นหลังอย่างรวดเร็วแสงขาวเลืองอ่อนลงจนดับหายราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้นพร้อมกันนั้นเลือดจากบาดแผลตรงชายโครงขวาก็เริ่มหยุดไหลแม้แต่ความเจ็บปวดยังอันตรธานไปในชั่วไม่กี่อึดใจยามเปิดผนึกสัตว์เทวะพลังทางกายจะพุ่งถึงขีดสุดต่อให้เป็นแผลฉกรรจ์ลึกถึงกระดูก ก็ยังจะสมานตัวได้ในเวลาสั้นๆแต่หลังจากเปิดผนึกสิ้นสุดลงพลังจะตกวูบจนเข้าสู่ภาวะถดถอยอาจร้ายแรงถึงขั้นบั่นทอนอายุขัยให้สั้นลงคราวละมากๆท่ามกลางกาลเวลาอันยาวนานคนเผ่าเทวะนับไม่ถ้วนพยายามคิดหาวิธีเลี่ยงวัฏจักรนี้แต่ไม่มีใครหนีพ้นเว้นแต่แค่คนเดียวอินไคหยางเจ้าสำนักอันเหมือนสะบัดเลือดที่ยังไม่แห้งออกจากเสื้อคลุมก่อนจะก้าวเข้าไปแตะชีพจรหลังใบหูเซี่ยอินปลายนิ้วยังสัมผัสแรงสะเทือนได้แผ่วๆยังไม่ตายอินขยางเอ่ยเบาๆฟังไม่ออกว่าเสียดายหรือดีใจกันแน่ เปลือกตาเซี่ยอินหลีปรือแววตาเลื่อนลอยหากไม่สังเกตให้ดีจะไม่เห็นเลยว่าแผ่นอกยังสะท้อนขึ้นลงนิดๆใบหน้าซีดเผือดราวกับกระดาษบางๆโปร่งแสงมีสีสันเห็นก็แค่ริมฝีปากที่อาบเลือดจนแดงฉานสีของโลหิตบนดวงหน้าเปราะบางดูฉูดฉาดเตะตาเป็นพิเศษใต้แสงจันทร์อินขยางชะงกหน้าเข้าไปกระซิบตรงหูอีกฝ่ายฟังไว้ให้ดีนะ จักรพรรดิหยินซีสั่งให้ยึดอาวุธและเครื่องมือโลหะทั้งแผ่นดินมารวมไว้นครเสียนหยางและหลอมเป็นมนุษย์โลหะยักษ์สิบสองตนจึงสามารถรวมอำนาจปกครองใต้หล้าได้อย่างสงบราบคาบชาวยุทธมักใช้วรยุทธก่อเหตุเย้ยกฎหมายองค์จักรพรรดิ หากจักรพรรดิอยากให้อำนาจมั่นคงก็ต้องกำจัดอาวุธทิ้งเสียก่อนนี่แหละวิธีที่ราชสำนักปกครองควบคุมยุทธภพงานชุมนุมบู๊ลิ้มในหมู่ตึกล้องกระบี่ที่มีเหตุต้องล่มไปกลางคันจัดขึ้นอีกครั้งณเขาไท่ซานนี่เป็นโอกาสทองที่หาได้ยากยิ่งแววตาเลื่อนลอยเซี่ยอินค่อยๆกลับมารวมศูนย์ทีละน้อยปลายนิ้วดีดเฮือกเหมือนกล้ามเนื้อกระตุกอย่าขยับอินขยางจับนิ้วชุ่มเลือดอีกฝ่ายเอาไว้บอกยิ้มยิ้มว่าเจ้าจะใช้วรยุทธ์ไม่ได้ไปอีกสามเดือนเก็บแรงไว้พักฟื้นดีดีกว่านะพูดจบถอยหลังไปหลายก้าวและปลอบด้วยน้ำเสียงสุภาพนุ่มนวลเหมือนคุยกับสหายเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานเจ้าแค่คอยเบิกตาดูให้ดีว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าซ้ำแดงอิทธิฤทธิ์แบบไหนถึงเรียกว่าควบคุมวิญญาณอย่างแท้จริงก็พอณพระที่นั่งเฉียนไท่ เสียงแมกไม้โยกไหวลอยมาตามลม องค์จักรพรรดิลืมตาบนแท่นบรรทมแล้วผวาลุกขึ้นมาร้องโหวกเหวกด้วยความตระหนกฮองเฮาฮองเฮาอะไรเพคะเกิดอะไรขึ้น อู่ฮองเฮารู้สึกตัวตื่นทันทีรีบลุกขึ้นมาลูบหลังอีกฝ่ายจากนั้นหันไปตะโกนเรียกข้ารับใช้ที่ยังอยู่ในชุดนอน ไม่มีแก่จิตแก่ใจแม้แต่หยิบเสื้อคลุมมาสวมเด็กๆฝ่าบาทตกพระทัยยกชาคลายกังวลมาถวายเร็วเข้า จักรพรรดิจับข้อมือขาวผ่องของนางเขย่าเบาๆเป็นเชิงปฏิเสธว่าไม่ต้องการชาหายใจเข้าออกอยู่หลายครั้ง เมื่อหัวใจได้เต้นแรงจนแทบกระดอนมาถึงลำคอพอจะสงบลงก็เอ่ยว่าเราเราฝัน อู่ฮองเฮาขมวดคิ้วฝันฝันเหรอเจ้าแผ่นดินผงกศีรษะใบหน้าชื้นไปด้วยเหงื่อเย็นเย็นท่าทางเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่างแต่เริ่มต้นไม่ถูกสักพักใหญ่ถึงค่อยเอ่ยตะกุกตะกักด้วยเสียงแหบพร่าเราฝันเห็นเทือกเขาไทซานเคลื่อนออกใต้ดินมีมนุษย์มนุษย์โลหะสูงใหญ่ราวกับยักษ์ปักหลั่นสิบสองตน นางกำนัลคนสนิทยกชาคลายกังวลเดินเข้ามาในพระที่นั่งด้วยฝีเท้าว่องไวก่อนจะเลิกม่านหน้าเตียงเล็กน้อยโน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหูอู่ฮองเฮาสองสามคำอู่ฮองเฮาพยักหน้านางกลับออกไปไตร่ตรองต่อสักพักถึงค่อยหันไปหาสวามี ฝ่าบาทน้ำเสียงอ่อนหวานของนางแฝงไว้ซึ่งความหวาดระแวงอินขยางแห่งสำนักอันเหมือนรอเข้าเฝ้าอยู่ด้านนอกเพคะ ตอนครับขอบคุณครับ